สวัสดีค่ะ พบกับเลี้ยงลูกด้วยใจ เข้าใจสมองกับแม่บอลค่ะ วันนี้นะคะจะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับแม่ลูกอ่อนนะคะ ที่เลี้ยงลูกวัยแรกเกิดตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่งปีค่ะ วันนี้ไม่ใช่ปัญหาเกี่ยวกับลูกนะคะ แต่ว่าเป็นปัญหาเกี่ยวกับแม่ลูกอ่อนเนี่ยแหละค่ะ ที่รู้สึกว่า ไม่ไหวแล้ว เออ มันเยอะจนไม่ไหวแล้วนะคะ อย่าง อ่า อย่างที่แม่บอลเคยประสบพบกับตัวเองนะคะ ก็คือ มันมีความรู้สึกเหนื่อยล้า แล้วก็รู้สึกว่าโอ้ยสุดจะทนเนี่ยตอนช่วงสามเดือนแรกค่ะ ซึ่งมีคนเขาก็แม่มือโปรเนี่ยเขาจะบอกว่า ลูกตอนช่วงแรกเนี่ยเลี้ยงง่ายที่สุดแล้ว แต่ว่าในใจของเราอะรู้สึกว่าโอ้ยทำไมมันยากขนาดนี้ มันรู้สึกว่าอะไรมัน มันเยอะไปหมดมันไม่ได้เลย เออ ซึ่งพอเวลาผ่านมานะคะ เราก็รู้สึกว่าเออจริงๆ มันเป็นแบบนั้นจริงๆ คือลูกตอนช่วงวัยศูนย์ถึงสามเดือนอะมันง่ายที่สุดแล้ว เพราะว่า จับเขาวางตรงไหนเขาก็อยู่ตรงนั้นค่ะ <laughs> แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรมาก เออ แล้วเขาก็ไม่ดิ้นไปไหนไม่อะไร เถียงก็ไม่ได้ด้วย พอตอนนี้โตแล้ว อิทธิฤทธิ์ก็เยอะขึ้นใช่ไหมคะ ทีนี้ตอนย้อนกลับไปตอนศูนย์ถึงสามเดือนเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น มันมีความรู้สึกว่าน่าจะ ปรับตัวยังไม่ได้มากกว่า ยังมีความรู้สึกว่าโอ๊ยทุกอย่างมันต้องเรียนรู้ เพราะว่าเราเป็นแม่มือใหม่ใช่ไหมคะ และมันเป็นประสบการณ์ใหม่ ประสบการณ์แรก ลูกคนแรก เรารู้สึกไม่ชินกับมัน พอมันผ่านไปแล้ว เราก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันง่ายขึ้น ซึ่งตอนนี้แม้ว่าลูกจะแสบขึ้นนะคะ มีอิทธิฤทธิ์มากขึ้น แต่แม่บอลก็รู้สึกว่าทุกอย่างมัน manage ได้ มันจัดการได้ เออ รู้สึกว่าชีวิตมันง่ายขึ้นนะคะ ไม่ได้ยากเหมือนตอนช่วงสามเดือนแรก ทีนี้ มาพูดคุยกันค่ะ สำหรับแม่ๆนะคะ ที่รู้สึกว่ามันอิ่มตัว รู้สึกว่า มันเยอะเกินไปแล้วสำหรับความแม่เนี่ย เออ เรารู้สึกอิ่มตัวค่ะ กับการสัมผัสจนรู้สึกผิดนะคะ เมื่อคุณรักลูกมาก แต่ก็อยากมีพื้นที่ของตัวเอง เราจะดูแลทั้งลูกและตัวเราได้อย่างไร คุณอุ้มลูกทั้งวัน ให้นม ปลอบโยน เปลี่ยนผ้าอ้อม อาบน้ำ กอดเขาตอนเขาร้อง และพอลูกหลับ คุณหวังว่าทุกอย่างจะได้หยุดหายใจสักเฮือกนะคะ แต่เสียงในใจก็เริ่มดังขึ้น ฉันควรจะรู้สึกเต็มใจสิ ทำไมถึงเหนื่อยกับลูกตัวเอง ลูกยังเล็ก ฉันควรจะกอดเขาให้มากกว่านี้ ถ้าฉันอยากอยู่คนเดียว แปลว่าฉันเป็นแม่ที่แย่หรือเปล่า คุณเหนื่อยล้าทั้งกายทั้งใจและผิวหนัง แต่ก็รู้สึกผิดที่อยากมีพื้นที่ของตัวเอง มาทำความเข้าใจสมองกันค่ะ ในช่วงวัยทารกนะคะ ลูกต้องการสัมผัสมาก เพราะสมองของเขายังไม่สามารถควบคุมระบบประสาทได้ด้วยตัวเองค่ะ แต่สำหรับพ่อแม่โดยเฉพาะแม่ที่เป็นผู้ดูแลหลักนะคะ การสัมผัสตลอดเวลากลายเป็นภาระทางประสาทสัมผัสโดยไม่รู้ตัวค่ะ อาการที่เรียกว่า touch out นะคะ คือสภาวะเมื่อร่างกายรู้สึกว่าฉันไม่ไหวแล้วกับการถูกแตะถูกดึงถูกเกาะ ถูกเรียกร้องผ่านผิวหนังอีกแม้แต่นิดเดียว เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องจริงค่ะ และไม่ได้แปลว่าคุณไม่รักลูกนะคะ สิ่งที่ควรทำก็คือยอมรับอารมณ์นี้โดยไม่รู้สึกผิดค่ะ ความรักกับความต้องการการพักผ่อนสามารถอยู่พร้อมกันได้ จัดช่วงเวลาสั้นๆให้กับตัวเองนะคะ แม้แค่ สิบ นาทีที่ได้อยู่เงียบๆคนเดียว ก็ช่วยรีเซ็ตระบบประสาทได้ค่ะ พูดความต้องการกับคนรอบข้าง ช่วยอุ้มลูกให้ฉันสักพักสักนิดนึงได้ไหม ไม่ได้แปลว่าคุณอ่อนแอนะคะ แต่มันคือการดูแลตัวเองเพื่อดูแลลูกให้ดีขึ้นค่ะ เปลี่ยนรูปแบบการเชื่อมโยงในช่วงที่ไม่อยากสัมผัสค่ะ เช่น นั่งใกล้ ฟังเพลง อ่านหนังสือให้ฟัง ไม่จำเป็นต้องกอดเสมอไปนะคะ สิ่งที่ควรพูดกับลูกค่ะ คือ ฉันไม่ผิดปกติที่รู้สึกแบบนี้ ฉัน ขอโทษค่ะ สิ่งที่ควรพูดกับตัวเองนะคะ ฉันไม่ผิดปกติที่รู้สึกแบบนี้ ฉันเป็นมนุษย์ที่กำลังดูแลอีกชีวิต และต้องการพื้นที่บ้างเป็นเรื่องธรรมดา สิ่งที่ควรพูดกับคนในบ้านนะคะ ก็คือวันนี้ฉันรู้สึกเหมือนร่างกายโดนใช้เต็มที่มากเลย ขอพักแป๊บเดียว เดี๋ยวจะกลับมาให้เต็มใจอุ้มอีกครั้งนะคะ สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงค่ะ คือพยายามฝืนตนจนตัวเองหมดพลังนะคะ คือแม่ก็ต้องชาร์จพลังให้กับตัวเองบ้างนะ เก็บความรู้สึกไว้คนเดียวไม่ไม่บอกใคร ซึ่งอันเนี้ยไม่แน่ใจว่ามันจะทำให้เรารู้สึก อ่า วิตกกังวลแล้วก็ซึมเศร้าเป็นแบบว่าบางคนก็เป็นถึงขั้น เอ่อ เรียกว่า เบบี้บลู ใช่ไหม ก็อาจจะทำให้แย่ไปเลยก็ได้นะคะ ใช้ความรู้สึกผิดแทนการดูแลตัวเอง มาเลี้ยงลูกด้วยใจกันค่ะ การกอดลูกด้วยใจที่เต็มที่นะคะ ดีกว่ากอดทั้งที่หมดแรง แม่ลูกต้องการแม่ทั้งวัน แต่แม่ก็ต้องการตัวเองเช่นกัน เมื่อแม่ได้พัก แม่จะกลับมากอดหนูด้วยใจที่เต็มใจ ไม่ใช่แค่หน้าที่ แต่เป็นความรักจริงๆ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ